เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับ StyleGuu แล้วนะครับ วันนี้เรา อี พี ที่ สามสิบ แล้วนะ ผมท็อป StyleGuu
ปอย StyleGuu
อดัม StyleGuu
วันนี้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ เราพามาคาเฟ่เป็นคาเฟ่ที่ clean clean อะ
ขาวขาว clean clean
ขาวๆ clean clean ถ่ายรูปสวยด้วย แล้วก็
อ่า
นั่นแหละฮะ
อยู่ที่ไหนครับน้องปอย
ศรีนครินทร์ซอยห้าค่ะ
การเดินทางเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ
อ่า
ถ้าคนมารถไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถนั่ง Airport Link มาลงสถานีหัวหมากได้ แล้วก็อาจจะนั่งวินหรือว่าแท็กซี่มาอีกนิดนึงไม่ไกลเท่าไหร่
นิดเดียว นิดเดียวนะ
นิดไม่ไกลไม่ไกลมากไง
อ่า วันนี้แขกรับเชิญเป็นใครครับ
เป็นใครอ่ะ
แขกรับเชิญมันหัวดำมันหายนะ
เนาะ เราถอยหลังให้อ่า
คือแขกรับเชิญเนี่ย เราต้องไปลุ้นกันข้างในว่าเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายจะสวยจะหล่อแค่ไหน ตอนนี้เราบอกไม่ได้ต้องลุ้นกัน
อ่าเดี๋ยว
เฮ้ย
ตามมาเลยครับว่าเป็นใคร
ตามมาดีกว่านะ
ไปค่ะ
But I've been on my best behavior, not to cause a scene. But when we finally get home later, it's just you and me. And I said, hey, you with the red dress on, I gotta find a way to take it off. I got a lot of love and it's growing strong when I see you with your red dress on. Hey, you with the red dress on, I gotta find a way to take it off. I got a lot of love and it's growing strong when I see you with your red dress on. In that red dress.
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญแล้วนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อทันนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ
What the hell is love? What the hell is love? What the hell is love supposed to feel like?
ตอนนี้สถานะหัวใจเป็นไงบ้าง
อ๋อ เงียบกริบเลยค่ะ
คือว่าไม่มีใครคุยเลย
<laughs> ก็มันก็มีบ้างแต่ก็มีบ้างแหละแต่ก็แบบหาคนที่จริงใจไม่เจอสักทีเอออะไรอย่างเงี้ยคือแบบผ่านมาแล้วผ่านไป
ยังไม่ใช่ อ๋อ แล้วผู้ชายที่เราชอบอ่ะ
แย่เนาะ
เป็นยังไงแนวไหนเออผู้ชายที่เราชอบ
โอ้โหไม่มีสเปคเลยอะถ้าเขา
ต้องใส่แว่นปะ
<laughs> นี่ก็แซะเก่งเนาะ เอ้ยไม่มีสเปคอะถ้าชอบก็คือชอบ
อ๋อ โอเคอ่าแล้วปกติน้องทันชอบไปร้านคาเฟ่ไหมครับ
ไม่ลืมไม่ลืม
ไปบ่อยมากคือแบบร้านไหนสวยๆคือแบบหาเวลาว่างแบบไปให้ได้ไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมระหว่างร้านคาเฟ่กับร้านเหล้า เลือกให้เลือก
คาเฟ่
เออ
เพราะว่าเป็นคนแพ้แอลกอฮอล์ไม่ค่อยไปร้านเหล้านานๆทีจะไปแบบเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งหรือว่าสองเดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ่าแล้วมาดูเข้าเมนูดีกว่าเมนูที่น้องทันสั่งคืออะไรครับนี่ครับ
โอ้โห
แนะนำหน่อยครับ
มะม่วงสับปะรด โซดาอ่า
สอ่าอ่า
เกือบลืมเกือบลืม
ชิมให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
อ่าพี่เราถือ
แขกชิมก่อน
อันนี้ต้อง acting ด้วยไหม
เอาแบบเรียวๆเลย อืม ปื๊ดแรกเข้าไป
โซดา
เฮ้ย
เปิดมา
ก็คือว่าโซดาเพียวๆเลย
ไม่ใช่ มะม่วงเออมะม่วงมาก่อนแล้วก็ค่อย
แบบมีกลิ่นหอมของมะม่วงป่ะ
เออกลิ่นมะม่วงคือมันดูดไปแล้วเป็นน้ำมะม่วงเลยแล้วก็ค่อยมีแบบเออเสาวรสนิดนึงเออ
อ๋อ
สงสัยมะม่วงเยอะกว่า
อืมอืม อ่าคุณท็อปครับคุณคืออะไรครับ
ไม่บอกอย่าหลอกถาม ของผมเป็นเป็น Passion Fruit Mango Yogurt Smoothie นะครับ เป็นเสาวรสมะม่วงโยเกิร์ตปั่น
ชิมดิชิมดิ
สัญญาใช่
เปรี้ยวจี๊ดหวานกำลังดี
อ่า
อากาศร้อนๆอ่ะ กินอันเนี้ยคือสดชื่นมาก
อากาศเย็นกินไม่ได้เหรอ
ก็ได้ แต่หมายถึงว่าอากาศร้อนมันจะแบบสดชื่นกว่าเอออะไรอย่างงี้ของคุณล่ะ
สดชื่นอ๋อ ผมเป็นบรองมัชฉะเจอรี่เนี่ย
แล้วข้างบนมันหายไปไหนอ่ะ
ข้างบนข้างบนคือแดกไปแล้วนะคุณผู้ชม
คือข้างบนมันจะเป็นเป็นเจลลี่อยู่บนวิปครีม
มันก็เลยแบบ อ่าเจลลี่แล้วมีวิปครีมด้วยแก้วใหญ่มากอะไรอย่างนี้ก็คนที่ชอบชาเขียวก็ ลองมาดูครับอร่อย
แล้วของคนเนี้ยครับแล้วมัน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 มีอันนี้ด้วยนะครับเนี่ย
เฮ้ย ตากล้อง ครับตอนนี้เรามาถึงเมนูของหวานครับถัดจากเมนูน้ำครับก็คือวอฟเฟิลไอติมช็อกโกแลตเราจะให้รับเชิญน้องทันชิมให้ท่านผู้ชมดู ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าวันนี้น้องกินหวานไม่ค่อยได้
ทำไมถึงกินหวานไม่ได้อะ
เพราะว่า
หวานอยู่แล้ว
เออเป็นคนหวานๆอยู่แล้ว
คนหวานหวานอยู่แล้วนะ
คิด
โอ้ยนึกไม่ทัน
ครับ
คิดนานเนาะ ไอติมไอติม
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างชิมด้วย
นุ่มค่ะหอม วาฟเฟิลหอมมาก
หวานไหม
ไม่รู้
หวานไหมอ่ะ
อืมลงตัวมากไม่หวานเกินไปลองอร่อยมากพี่
จริงป่ะ เฮ้ย
ลองลองลอง
อ่ะเต็มสิบให้กี่คะแนน
ให้เก้าแล้วกัน
เฮียเก้าเต็มสิบ อ่ะเดี๋ยวให้ พิธีกรน้องปอยกับคุณท็อปชิมครับ
พี่ท็อปเปิด
นี่ยังไง
เปิดเหรอเปิดเลยเหรอ
หมายถึงว่าเปิดอันนี้ท็อป
อ๋อครับครับผมน้องปอย
นี่จะกินไอติมเปิดไอติม
ใส่ติมด้วยใส่ติมด้วย
ไอติมเป็นช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลตถึงแฟตฉันจะทานต่อ
หยิบยากจังวะ
ไอติมอร่อยอ่ะ อะไรเนี่ย
วาฟเฟิลมันนุ่มมาก แล้วก็หอม
อืม อร่อยอ่ะ
ให้กี่คะแนน
อร่อยหรือหิว
สิบไปเลยหิว ไม่ใช่
คือ
อร่อยอร่อยจริงอร่อยจริง
น้องทันให้เก้าปอยให้สิบผมก็ให้สิบเพราะว่า วาฟเฟิลนุ่มมากแล้วก็ หอม
ใช่ค่ะ
กินกับไอติมก็ไอติมอร่อยอ่ะ
ไอติมอร่อยกลมกล่อมเข้มข้นค่ะ
อ่าเดี๋ยวขอชิมไอติมบ้างครับ
ผ่าน
อร่อยจริงอร่อยจริง
เนี่ยคนคนคนนั่งฝั่งนู้นกลืนน้ำลายแล้วครับเนี่ย
ให้สิบเลยครับคือเนื้อไอติมมันแบบมันนุ่มละมุนลิ้น
อืม
เลยนะจะบอกให้ตัวเธอ ตอนตอนนี้ตากล้องตากล้องหิวไหมครับ
หิวไหม
หิวไหมคะหิวค่ะ
อ๋อหิวนะอ๋อ อ๋อเขาถ่ายเขาถ่ายเบื้องหลังอยู่นะโอเคโอเค
ไปเดี๋ยวเราไปแดกกันต่อ
จานนี้ราคาเท่าไหร่ครับคุณท็อป
เท่าไหร่วะลืม
เออร้อยร้อยเท่าไหร่นะร้อยสามสิบกว่าป่ะเราจำไม่ได้อ่ะ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไว้ให้แล้วกัน
ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยว
ลืมลืมลืม
เดี๋ยวขึ้นให้ที่หลังนะครับ
หรือว่า จะขึ้นหรือไม่ขึ้น
ก็ปกติเป็นคนชอบขึ้นอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ ขึ้น
ขึ้นข้างบนอ่ะอุ้ยไม่ยาก
ขึ้นข้างบนนะครับผมเพราะว่ามีสองชั้น
ปกติปกติก็แบบบางทีก็ชอบขึ้นบางทีก็ชอบให้เขาขึ้น
แล้วแต่ถ้าถ้าให้ให้เขาขึ้นแล้วก็จะสบายหน่อยไม่เมื่อย
คิดดีไม่ได้
คัดก่อนคัดก่อน
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้แขกของเราเนี่ย
โอ้เสียงดัง
เปิดวาร์ปนิดนึงนิดนึงเผื่อใครอยากติดตาม
แจกวาร์ปหน่อยครับน้องทันครับ
อืม
อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
อ่าชื่ออะไรคะ
ชื่อ T สี่ตัวแล้วก็ H A N N ค่ะ
อ่าก็ใครที่ชอบสาวสไตล์หมวยหมวยดัดฟันก็ไป follow ได้นะครับผม
ใช่นะคะ
อ่าแล้ว บอกความรู้สึกที่ได้มาร้านนี้หน่อย
อ่ะ อืม
อ๋อ บรรยากาศดีค่ะ มุมถ่ายรูปเยอะแล้วก็แสงสวยมากๆด้วยค่ะ
อืม
บรรยากาศร้านเป็นไงบ้างคะ
โหบรรยากาศดีไง
อ๋อบรรยากาศดี <laughs> โอเคค่ะเราเราแบบ ฮึเออเออโอเคโอเคอ่ะบรรยากาศดีนะคะแล้วรสชาติ
กำหมัดแล้ว
เรียนหนักใช่ไหมก็เลยแบบ
ใช่เรียนหนักมากเลยคือแบบ
ก็เลยแบบเบอร์เบอร์นิดนึง
เพิ่งมาไงก็เลยเออมึนๆนิดนึงนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะ
อ่าแล้วโดยโดยรวม
แล้วก็อาหารก็อร่อยเนาะ
อาหาร
อาหารอร่อยค่ะ ลองมากันเยอะๆนะคะ
ร้านมาง่ายไหม
ร้านก็คือ
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> ก็ถ้าใครมาก็คือสามารถนั่ง Airport Link มาแล้วก็ต่อต่อแท็กซี่ได้ใช่ไหม
ซี่หรือวินก็ได้
อ่าใช่คือมันจะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลสมิติเวชเยื้องๆกันหน่อยเข้ามาซอยศรีนครินทร์ซอยห้า ครับผมอ่า น้องปอมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมไหมครับ
คืออยากจะบอกว่าร้านนี้คือเป็นร้านที่ประทับใจอ่ะ
นี่
คือไปร้านอื่นก็แบบดีนะแต่ร้านนี้คือแบบ ชอบชอบแล้วก็ ชอบอาหารค่ะคือมันดีจริงๆอันนี้พูดจริงค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์
I love you.
Subscribe ของช่องเราด้วยนะคะ
เออ ไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม อ่า